สวัสดีครับต๊ะคุงลุ่มแม่น้ำวังนะครับ วันนี้ก็มายกยอช่วงประมาณบ่ายๆนะครับเนาะ กับน้ำบวกเล็กๆนะครับ แต่ปลาซิว ก็นักนะครับ วันนี้ก็เอาข่ายปลาซิวมาดักแล้วก็เอา ยอนะครับ ขนาด1 เซน6 ศอกมายกนะครับ ยกมาสักพักแล้วครับก็ได้ปลาซิว นี่ครับ ตัวงามๆมาเลยครับ โอเคปลาซิวก็นักครับ นะครับก็พอได้ครับปลาซิว ปลาซิวแล้วก็กุ้งนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุรักทุเลหน่อยเนาะนี่กุ้งกับปลาซิวครับนี่ นี่ครับก็ได้ โอ้ย ทุรักทุเลเนาะ นี่ครับ ปลาซิว ตอนที่เข้าหลายๆตัวไม่ได้ถ่ายเนาะ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่อากาศก็โคตรร้อนเลย วันนี้ก็วันที่ 27 มิถุนายนนะครับ 63 ปลาซิวออกเยอะขนาดนะครับ ดู เอาข่ายดักไว้นะครับ ก็มีปลาซิว นี่ครับ ปลาซิวตัวงามครับ ขายครับ บรรยากาศก็ร้อนมากครับ ร้อนขนาดครับ ร้อนมากครับ ลอยหัวเต็มเลย เดี๋ยวยกยอเสร็จก็จะไปร้อนขายครับ เนาะ จ้าวาว
มันต้องไล่
บ่เข้าครับบ่เข้า นู่นไปนู่นหมดแล้ว เดี๋ยวไป ตรงนู้นอ่ะ ตรงนู้นออกดีมาก น้ำก็ยังแห้งอยู่ครับ ฝนก็ตกบ้างแต่น้ำก็ยังแห้งอยู่ ที่อื่นเขาก็คงจะน้ำนองหมดละ ปลาสร้อยมา บ่มีสักตัวเลย แบบนี้ ลวกมานะกุ้ง โอ้ย แบบนี้ บ่มี ไม่ยอม นี่ดู กุ้ง นี่ครับปลาซิว ตัวงาม ต้องรอปลามันออกก่อนอะ มีไหม มีไหม โอ้ย ดีดหมดแล้ว มันต้องไล่เนาะปลาซิวนะครับ ทุลักทุเล เออ มา ปลามา โอ้ ปลาซิว มันไม่ค่อยเห็นตัวปลาเนาะ เพราะปลามันตัวเล็กครับ แล้วปลามันออกนี่เหรอ โอ้ บ่เข้าเด้อ ปลาออกจะไม่เข้า บ่เข้าสักตัวเลย บ่มีปลาละ บ่มีสักตัว นี่ครับ เราก็สรุปผลปลารอบนี้ก่อนเนาะ ปลาซิวนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยถูกแล้วครับเนี่ย อุ้ย นี่ครับ นี่ครับนี่ ปลาซิวตัวงามเนาะ เดี๋ยวจะแช่น้ำแข็งไว้ก่อนนะครับ กลัวมันเน่าครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยม่วนเท่าไหร่นะครับเนาะ แต่ก็อยากให้ FC ได้ชมเนาะ ต๊ะคุงก็มายกยอนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ